วันพุธที่ 11 กันยายนค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ เรื่องงานจะออกมาประสบความสำเร็จดีมากๆเลยค่ะ เป็นไปตามที่คุยไว้ที่ตกลงไว้ค่ะ แล้วก็งานก็จะคืบหน้าก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ เกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้สิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้ ก็ต้องเผื่อใจหรือว่าเผื่อแผนสำรองไว้เยอะๆนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่ามีคนรอบข้างคอยช่วยเหลืออยู่ค่ะ คนเกิดวันอังคารวันนี้งานจะเยอะมากๆ แล้วก็ไม่เสร็จด้วย เพราะว่าเราก็ชิลไม่ได้ตั้งใจทำงานมากนักค่ะ แล้วเราก็ปล่อยให้มันรอเวลารอ deadline แล้วค่อยมาทำมาเร่งตอนหลัง ซึ่งมันก็จะไม่ทันค่ะคนเกิดวันพุธมีอาการเครียดแล้วก็คิดมากนะคะ จากการทำงานค่ะ บางคนก็คือนอนไม่หลับหรือว่าเอาเรื่องงานเก็บไปฝัน มีนอนฝันร้าย แล้วพอตื่นมาก็นอนไม่พออีก ซึ่งเป็นความกังวลของเรามากๆค่ะในเรื่องของงาน คนเกิดวันพฤหัสค่ะ วันนี้ให้ระวังการถูกหักหลัง การพูดไม่จริง การโดนแทงข้างหลัง หรือว่าการที่เราไว้ใจผิดคนค่ะ เราต้องเลือกคบคนหรือว่าเลือกคุยกับคนใหม่แล้วค่ะ เอาคนที่เราคุยด้วยได้จริงๆ หรือว่าไม่ต้องคุยกับใครไปเลยค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ วันนี้ถ้ามีนัดไปไหนกับใคร หรือว่ามีนัดคุยอะไรกับใคร นัดคุยงานกับลูกค้า หรือว่าคุยงานกับเจ้านายเพื่อนในทีม จะถูกยกเลิกค่ะ จะเป็นเราที่ต้องอยู่คนเดียว แล้วก็แต่เราก็ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถที่ทำงานนั้นไปคนเดียวได้ หรือว่าถ้าเราอยากไปไหนเราก็ไปคนเดียวได้เองเลยค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ จะสามารถจัดการเคลียร์งานกองงานที่มันค้างๆอยู่ให้มันสำเร็จไปได้ แล้วก็เรามีเติมแนวความคิดไอเดียอะไรใหม่ๆ ให้มันทำให้งานออกมาดีขึ้นด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะ ความคิดของเราจะดีมากๆเลย ให้เชื่อตัวเองเข้าไว้ เชื่อสัญชาตญาณตัวเองเข้าไว้ค่ะ